ครับสวัสดีครับวันนี้ต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับหรือว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราได้แนะนำตรงบริเวณบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่อยู่ว่าบริเวณด้านหน้าของรักษาการศูนย์การทหารม้าครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ในส่วนของเขาเรียกว่า ของเดิมเป็นของเดิมที่ใช้แล้ว คือรถถังอะที่ใช้งานมาก่อน แล้วก็นำมาจอดเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งกลางแจ้ง ของศูนย์การทหารม้าก็มีรถถังนะครับจอดเรียงกันอยู่นะครับด้านนี้ด้านหลังผมนะครับตรงนี้ด้านนี้ อันนี้เป็น รถจีนนะครับรถสั่งจากจีนเข้ามา ในปี2527ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เข้ามาประจำการอยู่ แต่ด้วย การใช้งาน แล้วก็เป็นรถรุ่นเก่าก็ทำให้มีบางอย่างสึกหรอก็เลยต้องนำ ปลดระวางแล้วมา ตั้งไว้ตรง เป็นอนุสรณ์อยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้เป็น M42 นะครับ อันนี้เป็นสมัยสงครามโลกอะครับ สงครามโลกครั้งที่สองครับใช้กันอยู่ในสมัยนั้นเป็นสมัย ที่มีรถถังทันสมัยที่สุดตอนนี้ก็ปลดระวางแล้วก็เลยมาตั้งให้ทุกคนได้ชมเป็น พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของ ศูนย์การทหารม้านะครับก็เพื่อให้ทุกคนประชาชนที่เข้ามา ทัศนศึกษาจะเป็นนิสิตก็ได้ครับเป็นหน่วยงานราชการส่วนไหนส่วนต่างๆก็ เข้ามาชมกันหลาย หน่วยงานหลายโรงเรียนหลายมหาลัยนะครับก็เข้ามาศึกษาที่นี่จะเป็นมหาวิทยาลัยกองทัพบกของกองทัพอากาศกองทัพเรือก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่อมาดู การวิวัฒนาการของฐานม้ามีรถถังประเภทอะไรบ้างอันนี้คือรถถังหลักหมายถึงว่าทำไมต้องเรียกรถถังหลัก เพราะเป็นรถถังที่มี ปืนใหญ่ติดตั้งบนตัวยานนะฮะเห็นไหมครับว่า อันนี้ขนาด105นะขนาด105
105 มิลลิเมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้เราสร้างเพื่อ ใช้ ถ้ามองดูเราก็เห็นว่า เหมือนกับเรา ปืนใหญ่รถถังเนี่ยไอ้ปืนใหญ่ทั่วไปอ่ะมันก็ใช้ลากจากรถ ลากจูงใช่ไหมฮะอันนี้เรา มันติดตั้งอยู่บนรถถังคือใช้งานวิ่งไปยิงไปได้ครับไม่ใช่ว่าหมายความว่าต้องจอดแล้วยิงไม่ใช่นะเราวิ่งไปเนี่ยสามารถยิงทำการยิงได้
อย่างต่อเนื่องใช่ไหม
ทันทีจากจุดนั้นที่เราจะ เข้าตี
พอดี
ครับนี่คือภารกิจของ หน่วยทหารรถถัง ทหารม้ารถถังนะครับครับนี่ครับคือ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งคือ รถถังที่ใช้ในอดีตที่ผ่านมาครับตามนี้ครับที่ท่านเห็นภาพขณะนี้
โอ้สุดยอดมากครับท่านผู้ชม ดูปืนใหญ่ยานพาหนะปืนใหญ่เรา โอ้โหสุดยอดมากเห็นไหม อลังการมาก
ครับสวัสดีครับวันนี้ต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับหรือว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราได้แนะนำตรงบริเวณบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่อยู่ว่าบริเวณด้านหน้าของรักษาการศูนย์การทหารม้าครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ในส่วนของเขาเรียกว่า ของเดิมเป็นของเดิมที่ใช้แล้ว คือรถถังอะที่ใช้งานมาก่อน แล้วก็นำมาจอดเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งกลางแจ้ง ของศูนย์การทหารม้าก็มีรถถังนะครับจอดเรียงกันอยู่นะครับด้านนี้ด้านหลังผมนี่ครับตรงนี้ด้านนี้ อันนี้เป็นรถจีนนะครับรถสั่งจากจีนเข้ามา ในปี2527ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เข้ามาประจำการอยู่ แต่ด้วย การใช้งาน แล้วก็เป็นรถรุ่นเก่าก็ทำให้ มีบางอย่างสึกหรอก็เลยต้องนำ ปลดระวางแล้วมา ตั้งไว้ตรง เป็นอนุสรณ์อยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้เป็น M42 นะครับ อันนี้เป็นสมัยสงครามโลกอะครับ สงครามโลกครั้งที่สองครับใช้กันอยู่ในสมัยนั้นเป็นสมัย ที่มีรถถังทันสมัยที่สุดตอนนี้ก็ปลดระวางแล้วก็เลยมาตั้งให้ทุกคนได้ชมเป็น พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของ ศูนย์การทหารม้านะครับก็เพื่อให้ทุกคนประชาชนที่เข้ามา ทัศนศึกษาจะเป็นนิสิตก็ได้ครับเป็นหน่วยงานราชการส่วนไหนส่วนต่างๆก็ เข้ามาชมกันหลาย หน่วยงานหลายโรงเรียนหลายมหาลัยนะครับก็เข้ามาศึกษาที่นี่จะเป็นมหาวิทยาลัยกองทัพบกของกองทัพอากาศกองทัพเรือก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่อมาดู วิวัฒนาการของฐานม้า มีรถถังประเภทอะไรบ้างอันนี้คือรถถังหลักหมายถึงว่าทำไมต้องเรียกรถถังหลัก เพราะเป็นรถถังที่มี ปืนใหญ่ติดตั้งบนตัวยานนะฮะเห็นไหมครับก็ อันนี้ขนาด105นะขนาด105
105 มิลลิเมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้เราสร้างเพื่อ ใช้ ถ้ามองดูเราก็เห็นว่า เหมือนกับเรา ปืนใหญ่รถถังเนี่ยไอ้ปืนใหญ่ทั่วไปอ่ะมันก็ใช้ลากจากรถ ลากจูงใช่ไหมฮะอันนี้เรา มันติดตั้งอยู่บนรถถังคือใช้งานวิ่งไปยิงไปได้ครับไม่ใช่ว่าหมายความว่าต้องจอดแล้วยิงไม่ใช่นะเราวิ่งไปเนี่ยสามารถยิงทำการยิงได้
อย่างต่อเนื่องใช่ไหม
ทันทีจากจุดนั้นที่เราจะ เข้าตี
ดี
ครับนี่คือภารกิจของ หน่วยทหารรถถัง ทหารม้ารถถังนะครับครับนี่ครับคือ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งคือ รถถังที่ใช้ในอดีตที่ผ่านมาครับตามนี้ครับ ที่ท่านเห็นภาพขณะนี้
โอ้สุดยอดมากครับท่านผู้ชม ดูปืนใหญ่ยานพาหนะปืนใหญ่เรา โอ้โหสุดยอดมากเห็นไหม อลังการมาก โอ้อยู่ฝั่งนู้นอีกชุดหนึ่งครับ ดูความอลังการน่าเกรงขามของกองทัพไทยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพามาทำอะไรกันบ้างวันนี้ ไม่ได้มา เรียกว่าไม่ได้มาด้วย ภารกิจอะไรหรอกมาอยากให้หลากหลายในการรับชม ในการที่เราจะไปดูพ่อพายก็ดีเราก็มาแวะ แต่เราจะมี การ ต้องว่าการรบ เรา ต้อง ความเพียร เราเกิดไม่ได้ หรือว่า เราตามยึดตาม ผมเรียกว่า ตามเพื่อ นะครับ ให้น้อยหน้าเขาไม่ใช่นะ เรามองว่าเราปรับเปลี่ยนเพื่อ ให้ทุกอย่างมัน สมดุลกัน สมดุล เราก็ดู เพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ว่าการทำลายงบประมาณไม่ใช่ เราไม่เกี่ยวข้อง การ เป็น การ ให้ความข่าว เป็นเรื่องที่คนทำที่ก็ทำ เพราะฉะนั้นเราอย่านิ่งนอนใจ ถึงเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เราพร้อมที่จะช่วยเหลือกันนะครับเมื่อถึงเวลานี้เราก็ต้องออกมา แสดงถึงความรัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับขอจบ เดี๋ยวลงคลิปนี้เดี๋ยวผมเดิน ภาพที่ สดๆนะครับหรือช่วยได้ เสร็จแล้วผมลงที่นี้ก่อน ลงจุดนี้ เดี๋ยวผมเปิดสำหรับทุกคนครับ โอเคครับวันนี้เราได้พาชม พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งก็คือ พิพิธภัณฑ์รถถังของ ศูนย์การทหารม้า ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ก็ ทุกคนก็จะได้ชมรถถังที่เราได้พาท่านทุกคนนะครับเข้าไปชมเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ ยุทโธปกรณ์ที่ปลดระวางและนำมาเป็นอนุสรณ์หรือเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราศึกษาการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะมันมีอยู่ด้านในเดี๋ยวมีโอกาสแล้วผมจะพาเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยเราต้องติดต่อประสานงานไม่ใช่ว่าเราเข้าไปโดยพลการนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามาติดต่อด้วยตัวเองแล้วเราเพื่อเราจะทำ ไลฟ์หรือทำคลิปต่างๆ เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องวิวัฒนาการ ของเหล่าทหารแต่ละเหล่าวันนี้ผมอยู่ที่สระบุรีเป็นทหารม้าก็เลยนำทุกท่านมาชม ยุทโธปกรณ์หลักของทหารม้าที่ใช้ในเมื่อยุคอดีตที่ผ่านมา วันนี้ ขอยุติ ภาพต่างๆที่เราได้ บันทึกไปในวันนี้ขอทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์หรือชมคลิปนี้ ขอให้ท่านมีความสุขทุกคนครับอย่าลืมนะครับทหารม้าเป็นเหล่าหนึ่งของกองทัพบกสวัสดีครับ